อ่ะไหนๆก็มาเมืองเพชรบุรีละ หลังจาก ที่กินข้าวแช่แล้วเนี่ย เขาบอกว่าควรจะต้องมากินลอดช่องสิงคโปร์นะครับ เห็นว่า เป็นเจ้าแรกในจังหวัดเพชรบุรีเลยนะครับ นี่แหละครับ เจ๊ไนท์นะครับ
เอาลอดช่องเฉาก๊วยแล้วก็ลูก
รับเฉพาะเงิน
เอาน้ำข้นหรือกะทิสด กะทิ นะ
กะทิ
เอากะทิค่ะ
นี่
รับเฉพาะเงินสด
นะครับเดี๋ยวเราดู
ลอดช่องเฉาก๊วยสับปะรดนะจ๊ะ
ลอดช่องเฉาก๊วยแล้วก็ลูกชิดค่ะ
ช่องก๊วยชีส
รับเฉพาะเงินสด
อืม
มีเงินสดนะ
มีสูง
อย่างนี้เราใส่เฉาก๊วยเข้าไปด้วยนะครับ
กินเลยปะจ๊ะ
ค่ะ
ถ้วยเท่าไหร่ครับเนี่ย
30 บาท
30 บาทนะครับนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้
นี่น่ากินอยู่ นี่ขอชิมหน่อย
มาดูสิ
ขอบคุณนะจ๊ะ
กังหัน
สามถ้วยแล้วก็
กังหันมานี่ลูกกินให้ป้าดูหน่อย
น้ำแข็งใส่เลยปะจ๊ะ
มา กินให้ดู
หรือกินเลยใช่ไหมโป๊ะกินเลยใช่ไหม
อร่อยไหม
อร่อยครับมีมะพร้าวนะคะ
มะพร้าวด้วย
มะพร้าวหรือวุ้นก็ไม่รู้
เจ๊ไนท์นะครับ เจ้าแรกในจังหวัดเพชรบุรี